ผมมองว่าฮัดเดอร์ฟิลด์เป็นทีมที่ ตอนนี้ไม่ค่อยคงเส้นคงวานะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะนี่ชนะมา
อืม
4-1 นะครับ แต่จะรักษาฟอร์มให้ต่อเนื่องทีมของเดวิดวากเนอร์เนี่ยอาจจะยากหน่อยเพราะว่าศักยภาพของทีมที่ขึ้นชั้นมาตอนนี้เป้าหมายผมว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ต้องอยู่ให้รอดนะ
ครับ
เพราะชนะบอร์นมัธล่าสุดนี่แค่หลุดพ้นโซนท้ายตาราง
ยังไม่ถึงว่าปลอดภัย
ใช่ก็เหมือนว่าโผล่จมูกมาหายใจพ้นน้ำ <laughs> เท่านั้นเองฮะเพราะนั้นขณะที่แมนยูการลุ้นแชมป์เนี่ยคงจะต้องบอกว่ามันน่าจะจบสิ้นไปแล้วตามหลังอยู่16คะแนนเนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ ในลีกไม่สนใจแล้ว
น่าจะต้องลุ้นถ้วยรางวัล
ครับ
เพราะนั้นดูแล้ว เอฟเอ คัพก็มีโอกาส
แต่ว่าก็เหนื่อยมาจากแชมเปี้ยนส์ลีกนะแต่ว่ามูรินโญ่น่าจะสลับ ตัวผู้เล่นได้
ใช่ครับ
ครับอีกชุดหนึ่งก็มาสู้กับฮัดเดอร์สฟิลด์ได้อันนี้เป็นไงครับ
ผมฟันธงเลยว่าแมนยูจะชนะครับ
ชนะ น่าจะถึง2ประตูด้วยซ้ำ
โอ้สองลูกเลยนะฮะเอาชนะแล้วกัน
ครับ ครับเชียร์แมนยูครับ
<laughs> ครับ